เคยได้ยินแต่เขาพูดกันครับ ว่าเอาเงินแสนเงินล้านไปแลกเงินสิบเงินร้อยนะครับ วันนี้เข้าใจครับ เข้าใจซึ้งนะครับอ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอันรถไถปิ้งครับ รถไถซิ่งนะครับแต่ช่วงนี้มกมุ่นกับรถเกี่ยวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับอะไร ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ นี่ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ ถุงนี้นี่ สองพันแปด ครับ มีอย่างแน่นะครับกับใบมีดนะครับเล่าใบมีดซีนนะครับนี่ปอกนะครับ ตัวหนึ่งก็หลายบาทหลายตังค์นะครับ นี่ลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนราวใบมีดนะครับ อันนี้ลูกปืนสกรูสองนะครับนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับนี่เซ็นเซอร์อันนี้แผ่นแผ่นตรงเขานะครับ แผ่นไว้ทัดมองตู้ตรงเขานะครับ อันนี้เป็นประกับใบมีดนะครับสองอันนะครับ ก็ข้างหลังมีอีกครับนั่นตะแกรงซิ่งครับ ตะแกรงซิ่งจากพี่สิงห์ตะแกรงซิ่งนะครับ อันนี้คือไฟท้ายเทรลเลอร์นะครับ ก็หมดไปเยอะแล้วครับ หมดไปเยอะแล้วนะครับก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ แวะมาทักทายนะครับ ก็เพิ่งเข้าใจคำว่าเอาเงินแสนเงินหมื่นไปแลกเงินร้อยนะก็มื้อนี้นะครับ ก็อย่าคิดมากครับ อย่าไปคิดหลายนะครับไหนๆก็เฮาได้เดินมาแล้วนะครับ ได้เดินมาแล้วก็ต้องไปต่อนะครับอ่ะนะครับคันสิคิดว่า โอ้ เอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่านะครับ มันก็มันก็บ่แม่นนะครับ มันไม่มีใครหรอกครับที่เอ่อที่ทำลงทุนแล้วเอ่อสมมุติว่าลงทุนแสนหนึ่งก็สิเอาเงินก่อนแสนหนึ่งแล้วเป็นไปบ่ได้ครับ ถ้างั้นเขาไม่เรียกการลงทุนนะครับบ่ฮู้ว่าผมบอกปลอบใจเจ้าของหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เฉพาะผมซื้ออะไหล่เองตอนนี้ก็ตกไปสองหมื่น สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ดนะครับอ่าเฮ็ดอยู่ศูนย์อีกประมาณจักสามหมื่นแปดนะครับ ผมน่าจะตกประมาณหกหมื่นบาทนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับก็พอสมควรนะครับ พอสมควรนะครับก็สำหรับพี่น้องที่สิเล่นรถเกี่ยวนะครับหรือรถไถก็ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดมันได้ซ่อมนะครับ ก็อดทนอดกลั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับหัวจิตหัวใจนะครับว่าเรารักที่จะเอ่อเล่นทางนี้หรือเปล่านะครับโมเมนต์ว่าเห็น เขาได้เขาเล่นก็อยากได้อยากดีนำเขานะครับ เวลาเขาซ่อมนะครับบ่ฮู้ว่าเขาซ่อมอิหยังแหน่นะครับบ่ฮู้ว่าเขาซื้ออิหยังมาแหน่นะครับ ฉะนั้นก็ต้องดูว่าจิตใจเรามันจะสู้หรือเปล่านะครับ ถ้าใจเราสู้ครับ คือผมนี่ก็เอิ้นสู้คือกันนะครับ แต่ว่าก็ทดๆถอยๆนะครับ ย้อนเงินมันบ่ค่อยมีนะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกู้หนี้ยืมสินครับ เพื่อที่จะหาเงินมาซื้ออะไหล่มา support นะครับก็หวังว่าตอนหน้างานก็สิบ่มีหยังเอ่อมีปัญหาอิหยังมากมายนะครับก็ตามสภาพครับซื้อรถเก่าก็ต้องซ่อมนะครับ ซึ่งผมบ่อยากให้เอ่อพี่ๆน้องๆนะครับ คิดว่าการที่ลงทุนนะครับ เป็นการที่เอ่อเอาเงินมาทิ้งหรือขาดทุนนะครับ ฉะนั้นแล้วมันบ่ได้เอิ้นการลงทุนนะครับ ถ้าสิเราสิคิดแบบนั้นนะครับเนาะนะครับกะประมาณนี้นะครับ มาทักทายนะครับ พอดีมาจากซื้ออะไหล่นะครับ พักเที่ยงก็เลยไปซื้ออะไหล่นะครับถุงนี้ก็อะไหล่แท้เบิกศูนย์นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับทีมงานที่รถเกี่ยวที่สิซื้อหาอะไหล่นะครับ ล่าสุดนี่ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วนะครับ ว่าอะไหล่ที่ศูนย์ค่อนข้างจะราคาถูกลงนะครับ ไม่ได้ถูกลงกว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ถูกลงกว่าอะไหล่เทียมในบางชิ้นบางอย่างนะครับ อันนี้ก็พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะครับ อะไหล่ศูนย์นี่คือเป็นผาดแท้นะครับ เป็นอะไหล่แท้นะครับเนาะส่วนอะไหล่แต่งพวกนั้นเราก็ซื้อหาเอาเองนะครับ เอากะจักสิว่าจังใดนะครับ มาปลอบใจเจ้าของมาทักทายพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับ ในวันเสาร์นี้ผมจะไปรับเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับกลับบ้านแล้วนะครับ พี่น้องกะรอเบิ่งว่าไปถึงบ้านสิเฮ็ดหยังนะครับ หลังจากออกจากอู่ก็จะมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเก็บสีหม่องใดสนิมมันขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี่คือบ่ได้ให้อู่เพิ่นเช็คให้นะครับ ช่วงล่างก็น่าจะกลับมาเช็คเอาเองนะครับ ในเรื่องของลูกปืนโรลเลอร์อิหยังต่างๆกันน่าจะเก็บอีกหลายจุดอยู่ครับ เพื่อสิจบนะครับอ่าอย่างตะแกรงนี่ก็ต้องไปใส่เองนะครับ ตะแกรงซิ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เองไม่น่าจะยากนะครับอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณห้านาทีนะครับ แวะมาทักทายให้กำลังใจนะครับ ชาวทีมงานรถเกี่ยวรถไถนะครับ อย่าพึ่งท้อนะครับ มันได้เดินมาแล้วนะครับ จงสู้ต่อไปนะครับบ่มีไผที่สิบ่เจ็บโตนะครับ ถ้าเฮาคิดว่าเอ่อรอรถใหม่รอเงินสดรอจังสันรอนั่นรอนี่บ่มีทางได้เฮ็ดนะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ เป็นข้อคิดในการทำธุรกิจต่างๆนะครับ มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับกะบริหารให้ดีจัดสรรให้ดีนะครับ ทุกอย่างล้วนประสบความสำเร็จได้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอัลโลไทซิ่งสวัสดีครับ